เอ๊ะ สวัสดี รู้จักเกมนี้กันไหม ไม่รู้เหมือนกันอะ ว่าไปนั่น <laughs> เกมนี้ก็คือ Guts and Glory เป็นเกมปั่นจักรยานที่ตอนแรกก็คิดว่ามีแค่ใน พี ซี นะ แต่ไปเจอในโทรศัพท์มา ภาพสวยกว่าใน พี ซี เลย เพียงแค่มันออก นึกถึง Free Fire อะเอออย่างนั้นเลย โอ้ ดูภาพสิ มีสองแบบเลยอะเลือกแบบแรกดีกว่า เฮ้ยภาพสมจริงมาก ชอบชอบชอบ เอ้ามีให้เลือกเลเวลด้วย โอ้โห เอ้า แม่นอย่างมันคือบอตรงปกเสียงดังชิบหายเลย เปิดเสียงดังไว้ เอาล่ะ เร่งความเร็วให้เต็มที่ ไป วู้